สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้ผมมีรีวิวฉบับเต็มของ Honda Jazz รุ่นปี
เราจะมาพูดถึงรีวิวเต็มรูปแบบของ BYD Dolphin รุ่นปี
2026 มาฝากกัน มาดูกันว่าในเวอร์ชันใหม่นี้ Jazz จะมีอะไรเปลี่ยนไปทั้งด้านภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจในตลาดบ้านเรา
2026 ดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คาดว่าในไทยน่าจะเป็นอย่างไร
ข้อมูลอัปเดตณวันที่นี้
มาเริ่มกันเลยครับ
พร้อมแล้วลุยกันเลยครับ
เมื่อแรกเห็น Honda Jazz 2026 ภายนอก
ผมเริ่มจากการมองภายนอกก่อนเลยครับ
ความรู้สึกทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมาก
เมื่อเห็น BYD Dolphin ครั้งแรกคุณจะสัมผัสได้ถึงงานออกแบบสไตล์
ขึ้น แนวเส้นตัวถังมีการปรับให้ดูลู่ลม แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของฮัตช์แบ็กที่ดูใช้งานได้จริงด้านหน้าไฟหน้าจะใช้ LED พร้อมกราฟิกที่คมชัดเส้นไฟ Daytime Running Light อาจถูกออกแบบให้ไหลลื่นทำให้รถดูไหลลื่น
Ocean Aesthetic ที่ BYD ใช้เป็นแนวทางหลักในการดีไซน์รถ EV ของพวกเขาเส้นสายตัวถังดู เรียบลื่นมีครีบเส้นสายอ่อนโยนที่เข้ากับกระจังหน้า
กระจังหน้าจะเห็นไฟหน้าเล็ดแบบ Continuous Light Bar
ส่วนด้านหน้าถูกปรับให้มีช่องลมและ ดีไซน์ที่เรียบแต่แฝงความสปอร์ต
เส้นไฟ LED ที่ลากยาวเชื่อมกับกระจังหน้าหรือส่วนกลางซึ่งเป็นจุดเล็กน้อยให้ดูดุดันขึ้น
ชิ้นส่วนกันชนหน้าอาจเสริมช่องอากาศ หรือสเกตออกแบบที่แปลกตาและให้ความรู้สึกทันสมัย
ตัวถังด้านข้างแจ๊ส
ไฟท้ายก็ออกแบบมีการลดเส้นสายที่เกินจำเป็น
2026 อาจให้มีเส้นไฟลากยาวและโค้งมน
เข้ากับผิวทะเลและดีไซน์รวมถึงลายเส้นโค้งบนฝากระโปรงหลังช่วยเพิ่มความร่วมสมัยให้กับรถจากหน้าไปท้ายทำให้รถดูทอดและยาวขึ้น
ทำให้ผิวด้านข้างดูเรียบสะอาดเสา A และเสา C ถูกออกแบบให้มุมมองดีขึ้นและเส้นไหลลื่นรุ่นนี้ ในแง่ของขนาดตัว BYD Dolphin ในเวอร์ชันโลก
ล้ออัลลอยในรุ่นสูงอาจเป็นขนาด 16-17 นิ้วพร้อมยาง
Global มีความยาวประมาณที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง
4,290 มิลลิเมตร
ด้านหลังโคมไฟ
ความกว้าง
LED แบบแถบหรือแบบกราฟิก
1,770 มิลลิเมตรทันสมัติถูกใช้งานเพื่อให้การเชื่อมต่อไฟหน้าหลังดูสอดคล้อง
และความสูงราว 1,570 มิลลิเมตร โดยใช้ฝากระโปรงท้ายอาจ 700 มิลลิเมตร
ฝาล้อ 2,700 มิลลิเมตร ติดโลโก้ Honda ที่โดดเด่น
รุ่นจีนเปิดตัวรุ่นปรับโฉมใหม่ในปี
เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาภายในความประทับใจแรกคือห้องโดยสารจับประตูแบบฟลัชซ่อน
2025 เข้ามาภายในด้านหน้าหลังพร้อมไฟหน้าใหม่และมือที่ดูโปร่งและทันสมัย
ตกแต่งด้วยวัสดุที่ผสมผสานระหว่างผ้า
อีกจุดที่น่าสนใจก็คือ BYD Dolphin รองรับเทคโนโลยี V2L
หนังสังเคราะห์และวัสดุตกแต่งที่ดูมีมิติเบาะ นั่งอาจมีโครงแบบใหม่ให้สัมผัสที่มั่นคงและรองรับสรีระได้ดี
Vehicle to Load ซึ่งแปลว่าเราสามารถปล่อยไฟจากแบตเตอรี่ของรถออกมาใช้กับอุปกรณ์ภายนอกได้
เบาะแถวหน้าปรับได้หลายทิศทางและเบาะหลังอาจมีการปรับพับได้ในสไตล์
เช่นใช้เป็น power bank ขนาดใหญ่หรือจ่ายไฟให้เครื่องใช้ ไฟฟ้าได้
Magic Seat ซึ่งเป็นจุดขายของ Honda Jazz มายาวนาน
โดยรองรับกำลังจ่ายภายนอก 3.3 กิโลวัตต์
เบาะหลังสามารถพับขึ้นเป็นแนวดิ่ง
สรุป ภายนอกของ BYD Dolphin รุ่น 2026 หรือการจัดเก็บสิ่งของเรียบง่ายเน้นความลู่ลมพร้อมรายละเอียดเล็กที่โดดเด่นและดี
หรือพับ เอนลงทำให้พื้นที่วางของดูทันสมัยเส้นสายเรียบความยืดหยุ่นสูง ฟังก์ชันที่คนรักแจ๊สรู้จักฟีเจอร์ต่างๆที่สอดคล้องกับรถไฟฟ้าในยุคปัจจุบัน
แดชบอร์ดได้รับการออกแบบให้เรียบ มีหน้าจอขีดขีดขีดมาดูภายในกันบ้างครับ
สัมผัสเป็นจุดศูนย์กลาง
เมื่อเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่สะดุดตาคือคอนโซลกลางแบบลอย
Infotainment ระบบใหม่รองรับฟีเจอร์เชื่อมต่อ เช่น Apple CarPlay แบบไร้สายในบางรุ่น
Floating Center Console
และ Android Auto
ติดตั้งอยู่เหนือพื้นอย่างมีมิติ
อาจต้องต่อสายในบางรุ่น
ซึ่งช่วยให้บรรยากาศภายในดูโปร่งและล้ำยุค
ปุ่มและหน้าจอควบคุมระบบปรับอากาศมักเป็นแบบกายภาพที่สวยงาม
แผงแดชบอร์ดมีเส้นโค้งที่เพื่อให้ใช้งานสะดวกขณะขับ
มีแถบโลหะหรือครีมโลหะวิ่งผ่านหน้าปัดเพิ่มลูกเล่นให้กับดีไซน์
ข้างใต้หน้าจอหลักอาจมีช่องเก็บของ ลิ้นชักจิ๋ว
และที่วางแก้วสไตล์ปรับแต่งได้ขององค์การเชื่อมต่อ
หน้าจอกลางเป็นจุดศูนย์กลางของการตกแต่งแผงประตูอาจมีวัสดุ soft touch หรือวัสดุตกแต่งดำเงาให้ความรู้สึก
โดย BYD ให้ระบบ Infotainment ที่รองรับ OTA
พรีเมียม
Over the Air Update
ในเรื่องของพื้นที่โดยสารแจ๊สถือว่าโดดเด่นเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเพื่อให้รถอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆได้ตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีการออกแบบปุ่มและสวิตช์แบบ tactile SLI
และระบบเชื่อมต่อข้อมูล 4G Car Connectivity เดียวกัน ด้วยมุมมองที่ดีจากเสา A ที่บางลงและตำแหน่งเบาะสูงทำให้ผู้โดยสารมองเห็นภายนอกได้ดี สไลด์สัมผัสที่ BYD ระบุว่าใช้งานง่ายและปลอดภัยต่อการควบคุมระหว่างขับ
พื้นที่วางขาหลังเหลือเยอะพอส่วนศีรษะอาจมีข้อจำกัดเล็กน้อยในรุ่นที่หลังคาลดต่ำลงเล็กน้อย วัสดุที่นั่งภายในใช้หนังมังสวิรัติ
แต่โดยรวมยังถือว่าโอเคพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายอยู่ที่ประมาณ 304 ลิตรแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เวกันเลเทอร์ให้ความรู้สึกเมื่อพับเบาะหลังทั้งหมดอาจเพิ่มได้ถึงราว
เบาะทรงสปอร์ตให้ support ด้านข้างดี
1,205 ลิตรมีรูปลักษณ์รูปทรงที่ช่วยให้เก็บของได้ดี
เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและใช้งานทั่วไป
และมีการออกแบบให้ก้าวขึ้นลงท้ายรถไม่สูงเกินไป
ระบบปรับเบาะหลายทิศทางช่วยให้ผู้ขับขี่ปรับตำแหน่งให้
มาถึงสมรรถนะ Honda Jazz
พอดีกับร่างกายได้
2026 ในตลาดยุโรป
BHP
ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่ที่น่าสนใจ
ในการขับในเมืองแจ๊สมุ่งให้ขับขี่นุ่มใช้งานไฟฟ้าในความเร็วต่ำได้ระบบจะเลือกโหมด
เพราะด้วยการออกแบบฐานล้อยาว wheelbase ทำให้ระยะหน้าหลังค่อนข้างกว้าง
EV เมื่อเคลื่อนตัวและโหมดไฮบริดเมื่อต้องการกำลังเต็มที่
และพื้นห้องโดยสารด้านหลังเป็นแบบ flat floor
ขณะ เดินทางบนทางด่วนเครื่องยนต์จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่มีคอนโซลยกขึ้นตรงกลาง ซึ่งช่วยให้คนนั่งกลางมีระยะขานได้ดีขึ้น
อัตราเร่ง 0ถึง 100 กิโลเมตร
พื้นที่เก็บ
สัมภาระด้านหลังอยู่ที่ประมาณ 345 ลิตรสำหรับการใช้งานปกติและเมื่อพับเบาะหลัง
ชั่วโมง ประมาณ 9.4 วินาทีสำหรับรุ่นสมรรถนะมาตรฐาน
แบบ 60 ต่อ 40 จะเพิ่มเป็นได้ถึง
ความเร็วสูงสุดในรุ่นต่างจะเพิ่มเป็นได้ถึง 109 ไมล์ต่อชั่วโมง
1,300 ลิตร อีกจุดที่ในรีวิวหลายแหล่งพูดถึงก็คือวัสดุภายในบางจุดอาจจะเป็นพลาสติกคุณภาพกลางๆ
หรือประมาณ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในแง่การขับขี่แจ๊สมีจุดเด่นที่การควบคุมที่เบาเหมาะกับการใช้งานในเมืองพวงมาลัยให้ความรู้สึกเนียนไม่แข็งมากและระบบช่วงล่างถูกเซ็ตมาให้ balance ระหว่างความนุ่มและการควบคุม
บางชิ้นอาจให้ความรู้สึกไม่หรูจนเกินไป แต่ BYD พยายามลดจุดด้อยด้วยการออกแบบลายหรือพื้นผิวให้ดูดีขึ้น โดยรวมภายในของ BYD Dolphin ให้ความรู้สึกล้ำสมัยโปร่งสบายมีฟีเจอร์ครบถ้วนและการจัดสรรพื้นที่ใช้งานในห้องโดยสารถือว่าน่าสนใจมากสำหรับรถในกลุ่มขณะเร่งอาจมีเข้ามา
เมื่ออยู่ในถนนโค้งหรือเส้นทางที่มีความรุนแรง พวงมาลัยอาจไม่ตอบสนองไวเท่ารถสปอร์ต แต่ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ เสียงเครื่องยนต์นี้
โดยเฉพาะเมื่อใช้คันเร่งเต็มรถอาจเลือกให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มที่ รบกวนบรรยากาศการนั่งฟังเพลงบ้างในบางจังหวะ ในเรื่องประหยัดน้ำมันแจ๊สถือเป็นหนึ่งในรถที่ทำได้ดีในกลุ่มซูเปอร์มินิฮัตช์แบ็กด้วยระบบไฮบริด eHEV ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงโดยข้อมูลจากรีวิวระบุว่า Jazz เวอร์ชัน Elegant ทำได้ประมาณ 62.8 mpg ตามมาตรฐาน WLTP ขณะที่รุ่น Advanced อยู่ที่ 61.4 mpg และรุ่น Crosstar ที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอาจอยู่ที่ 58.9 mpg หากแปลงเป็นหน่วยที่เราใช้จริง อาจอยู่ในช่วง 20-25 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นกับการขับขี่สภาพถนน และการใช้งานจริง ในแง่ความปลอดภัย Honda Jazz ใหม่ก็ใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขับให้ครบ ทั้งเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดอับสายตา ในรุ่นสูง และระบบเตือนรถขณะถอยหลัง Honda Jazz รุ่นปัจจุบันได้รับคะแนนความปลอดภัยจาก Euro NCAP อยู่ที่ 5 ดาวสำหรับการปกป้องผู้ใหญ่และเด็กในอุบัติเหตุ โดยรวมระบบความปลอดภัยถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่คาดไว้ พูดถึงราคากันบ้างข้อมูลในตลาดอังกฤษ Honda Jazz รุ่นใหม่มีราคาจำหน่ายอยู่ใน range ที่ถือว่าสูงกว่ารถเล็กทั่วไปเล็กน้อย เนื่องจากแทรกเทคโนโลยีไฮบริดและอุปกรณ์ครบ โดยราคาจำหน่ายเบื้องต้นในอังกฤษอาจอยู่ในช่วงประมาณ 22,000 ปอนด์ขึ้นไปสำหรับในไทย ถ้า Honda นำเข้า Jazz 2026 เข้ามาจำหน่ายอาจตั้งราคาสูงกว่าเก๋งระดับทั่วไปเพราะค่าส่ง ภาษีและเทคโนโลยีระบบไฮบริดที่อาจเพิ่มต้นทุนให้สูง ถ้าประมาณคร่าวๆอาจอยู่ในช่วง 800,000 ถึง 1 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น สรุปโดยรวม Honda Jazz 2026 เป็นรถฮัตช์แบ็กคอมแพคที่เน้นความสมดุลระหว่างการใช้งานในเมือง ความประหยัดและความอัจฉริยะในการจัดสรรพื้นที่ ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัยและสดใหม่ ภายในให้ความโปร่งเบาะ Magic Seat ยังคงเป็นจุดขายสมรรถนะมาพร้อมระบบไฮบริดที่ให้ประสิทธิภาพดีในเมืองและการเดินทาง ระบบช่วยเหลือผู้ขับครบความปลอดภัยดีราคาคาดว่าจะไม่เบาแต่ถ้าคุณมองถึงคุณภาพและความคุ้มค่า Jazz 2026 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ถ้าคุณต้องการผมสามารถร่างสคริปต์ภาษาไทยเต็มแบบพร้อมใส่จังหวะพูด ใส่สคริปต์เสียงคำเชื่อมหรือปรับให้เข้ากับสไตล์ช่องของคุณ สนุกตลกหรือเชิงเทคนิคได้เลยบอกผมเลยครับ